สวัสดีคอ football ทุกท่านครับเมื่อวานนี้แนวทางที่วางไว้ให้ครับก็มาตามนัดสำหรับทางด้านของสโต๊กซิตี้ครับบอกแล้วนะครับแล้วว่าแพ้ไม่เกินแต้มต่อแน่นอนครับเมื่อวานนี้ก็จบไปที่3-2ครับแสดงความยินดีกับคนที่ตามไปด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ครับ1ตัวน่าเชียร์ครับสำหรับคาราบาวครับวันนี้จัดคู่บิ๊กแมตช์มาให้เลยครับสำหรับทางด้านของสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านแมนซิตี้ครับคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยนะครับนะดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าทางด้านของสเปอร์เนี่ยนัดล่าสุดครับเพิ่งนะครับนะบุกไปแพ้ให้กับทางด้านคริสตัลพาเลซมาครับที่1-0ครับส่วนทางด้านแมนซิตี้นัดล่าสุดครับเพิ่งเปิดบ้านนะครับเจอกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับชนะมาได้ที่1-0ครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์ม head to head ที่เคยเจอกันล่าสุดครับเป็นทางด้านแมนซิตี้เนี่ยบุกไปเอาชนะมาได้ถึง2-0ครับแล้ววันนี้ครับสื่อต่างประเทศครับเปิดมานะครับนะเหมือไหนเหมือนกันแบบนี้ครับผมมองว่าโอกาสเนี่ยนะครับนะทางด้านแมนซิตี้เนี่ยบุกมาชนะหรือว่าเสมอเนี่ยก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นกันครับว่าต้อง rotation นักเตะแน่นอนครับแล้วก็ในการ rotation นักเตะครับผมยังมองว่าตัวผู้เล่นนักเตะของแมนซิตี้เนี่ยนะครับยังดูเหนือกว่าคู่นี้ครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกไปที่แมนซิตี้ได้เลยครับส่วนใครที่ยังไม่อยู่ในแก๊งบ้านบอลผมเนี่ยใต้โปรไฟล์มีทางเข้าอยู่ครับแล้วก็เข้ามาเจอกันต่อในกลุ่มสวัสดีครับ